มาเถอะ อุ๊ย มาตบมือดังไป มาแล้วครับผมทางบ้านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในช่องเทพครับกันอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนที่ไปชมคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับยอดไลค์เท่าไหร่คลิปหน้าเติมเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นผู้โชคดีเหมือนน้องเข้าต่อคนนี้นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่อยากให้ผมปั้นไอดีให้แบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมทำตามกติกาที่ผมปักหมุดเอาไว้ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวดีมาบอกด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่ไปชมคลิปนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับย้ำนะครับว่าดูคลิปนี้ให้จบทุกคนมีสิทธิ์ได้เพชรฟรีทุกคนนะครับย้ำนะครับทุกคนมีสิทธิ์ได้เพชรฟรีหรือว่าแบบเหมาตู้เหมาตู้อะไรเงี้ยก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับย้ำขอร้องละดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็คลิปนี้ผมขอสัก สามพัน ไลค์คลิปหน้าผมอยากเติม สามพัน บาทก็จัดมาดีครับรออะไรกดไลค์แค่นี้ขอได้ไหมเออก็ยืดเยื้อมานานแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปสุ่มหมัดใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นหมัดไสยเวทนั่นเองนะครับผมโอ้โคตรเท่อะเท่มากก็มาดู ไอ ดี น้องเขากันนะครับผมผมก็เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับ ไอ ดี น้องเข้าตากนะครับนี่เห็นไหมเพิ่งเข้าเลยสดๆร้อนๆนะครับโอ้เท่นะ ไอ ดี ตึงอยู่นะไม่ธรรมดานะเนี่ย ไอ ดี โอ้โหดูของของอย่างตึงอะพามเจ็ดด้วยอย่างเอาดูโอ้โหผมอัดคลิปยังวะผมเช็คคลิปโหนี่ดูชุดดิครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไอ้น้องคนนี้ ไอ ดี โคตรตึงเวลหกสิบสามนะครับผม ยู ไอ ดี สามเก้าแปดเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะครับประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเล่นน้องกับน้องเข้าตอกนะครับผมก็เล่นกับน้องเขาได้นะครับโอเคหรือว่าถ้าเข้าไปสอบถามได้นะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับก่อนที่ไปชมคลิปนี้นะครับผมเราก็ไปแจกเพชรสำหรับคนดูกันก่อนเลยนะครับไปดูกันเลยครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับคนกดไลค์เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไลค์นะครับผมคลิปนี้ผมก็จะผมได้บอกเอาไว้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราไปแจกสำหรับคนดูก่อนนะครับเอามาวางปุ๊บเดี๋ยวมาดูว่ากี่คอมเมนต์นะครับเจ็ดสิบห้าคอมเมนต์มาน้องคนแรกเลยครับน้องฉัตรชัยเพชรจิตเอาไปครับผมนี่นี้ฉลองอัปเดตเว็บไซต์ใหม่นะครับก็เอาไปเลยนะครับผมสามร้อยสิบเพชรนะครับเดี๋ยวผมเลือกสามร้อยสิบเพชรไปแล้วนะครับผมกดดำเนินการชำระไปได้เลยปึ๊บเรียบร้อยครับผมอัปเดตเว็บไซต์ใหม่อาจจะดูยังไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลัง test อยู่นะครับส่วนเปิดกล่องฟรีเนี่ยก็ติดตาม YouTube ไว้คลิปหน้าผมจะเริ่มแจกโค้ดแล้วนะครับใครที่ดูคลิปไม่จบก็เข้ามาคอมเมนต์ก็ได้แค่เพชรนะครับไม่ได้ไม่ได้ไปเปิดกล่องฟรีเขานะครับอันนี้ก็โทษผมไม่ได้นะอันนี้ไม่ดูคลิปจบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเติมกันเลยนะครับว่าเข้าไวแค่ไหนนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผม ว่ามันไม่น่าจะขึ้นทางด้านของ เอ่อ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะครับ โอเคครับ คือมันเติมเข้านะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นประวัติการเติมนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจ อ่า มันไม่ขึ้นว่าสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมไปแก้บั๊กให้นะครับ ตอนนี้อัปเดตใหม่มันเลยบั๊กนะครับผม แต่ไม่ต้องตกใจว่าน้องคนนี้ได้ไปสองรอบนะ ผมอัด ผมว่าอยู่ทำไมมันไม่เข้า แต่จริงๆน้องๆเขาได้ไปสองรอบนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ถามว่ามันเข้า เฮ้ย พี่จริงไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราดูคลิปให้จบนะครับ ไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ของน้องก้านตองกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็คนกดไลค์ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไลค์ จริงๆแล้วมันต้องเติมไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะให้เป็นคลิปสุดท้าย ย้ำนะครับ ครั้งสุดท้ายจริงๆ ถ้าคลิปหน้า ยอดไลค์เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ยอดไลค์เท่าไหร่เท่านั้น สิบไลค์ผมก็เติมสิบบาท ห้า ห้าไลค์ผมก็เติมห้าบาท ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนดู มันอยู่ที่คนดูนะครับ ไอ ดี คนต่อไปจะเทพหรือไม่เทพมันอยู่ที่คนดู คนดูก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก สามพัน ไลค์ก็ได้ ผมจะเติม สามพัน บาทในคลิปหน้านะครับผมก็มารอดูได้ ผมเติมสดๆอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอา ยู ไอ ดี น้องเขาไปเติมกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มทางด้านของหมัด ไสยเวทนะครับผม ไปเลย เอา เอา ยู ไอ ดี น้องเขามาเติมนะครับ วาง ยู ไอ ดี เข้าไปนะครับผม แล้วก็เลือกเป็น ตอนนี้อัปเดตราคาเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าแต้มสะสมเนี่ยก็จะได้ไปเปิดกล่องฟรีนั่นเองนะครับผม อ่า ประมาณนี้ ถ้าเรากล่องฟรีจะมีอะไรบ้างก็ติดตามเทพฮับได้เลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี้ ใครที่อยากเติมก็ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เพราะต้องบอกเลยว่า ร้านผมอาจจะไม่ใช่ร้านที่ถูกที่สุด แต่ผมจะพยายามพัฒนาให้ดีที่สุด ผมเคยย้ำเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ ใครอยากหาร้านถูกก็หาไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้อาจจะเพิ่มกันทุกร้าน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ซื้อเพชรมา ค่อนข้างยาก ประมาณนี้ผมบอกให้ได้แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะ ให้น้องเขา หนึ่งพันแปดร้อย เพชรแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องเขาจะได้หรือเปล่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอา ยู ดี มากรอกนะครับ อืม กรอกเรียบร้อย เดี๋ยวเรากดเติมไปได้เลยนะครับ อันนี้มันจะไม่ขึ้นสำเร็จไม่ต้องตกใจนะ กดดำเนินการต่อแล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ปุ๊บ มันรีเซ็ตหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าเพชรเข้าหรือเปล่านี่นะครับ เพชรเข้าปกตินะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา เช็คกันเลยนะครับว่า ในวันนี้เราจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คคลิปอีกรอบนึงเผื่อมันบั๊ก มา มาดูกันทุกคนว่าผมจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับ ผมมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ มาดูกัน เดี๋ยวผมบวกลบคูณหารแป๊บนึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โอเค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ มา ครั้งละแปดสิบเก้า ปึ๊บ ระดับผมมันต้องแบบไม่เกลือ เฮ้ย ออกเลยมะเนี่ย โอ้ อ๋อ ไม่เก็บ อ๋อ ไม่เก็บโทเค็น <laughs> นึกว่าออกเลย ถ้าออกเลยนี่ โอ้โห แจกคนดูอีกสักสิบคนก็ยังได้เนี่ย ปึ๊บ ไม่มาว่ะทุกคน มา เฮ้ย มัน มันไม่ใช่แล้ว มันต้องมาแล้วเนี่ย มา มา เอาให้ได้ครับ วันนี้ ถือว่าเป็นการ อุ้ย มาเลยไหม มันยังไม่ออกอีก มาเถอะพี่ มาเถอะครับ ผมไม่อยากเติมเพิ่มแล้ว มาเถอะครับ มาเถอะ มาเถอะ โอ้ เหลือหนึ่งเพชร ไม่ได้ครับทุกคน เห็นไหม ผมจะบอกให้นะ ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ในคลิปหน้าเท่าไหร่เท่านั้นก็อย่ามาโทษผมนะครับ เพราะผมก็เติมให้อยู่แล้วตามยอดไลค์ ไปย้อนดูคลิปได้ทุกคลิปนะครับ ถ้าผมไม่เติมจริง ไม่แจกจริง ผมยินดีปิดบริษัท เพราะเราจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ผมทำตามคำพูดมาตลอด แค่ทุกคนช่วยกันกดไลค์ เอื้อมมือไปกดไลค์ฟรีเนี่ย แต่ผมเสียตังค์นะ แต่ทุกคนกดไลค์ฟรี และทุกคนก็ยังได้ลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป ใครอยากให้แบบ ไอ ดี คนต่อไปเทพๆอะก็กดไลค์มา สองสามพันไลค์ก็กดมานะครับ แค่นั้นเอง ผมขอแค่นี้ผมไม่ได้ขออะไรเยอะเลย ผมย้ำแล้วนะ แล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมให้น้องเขาแล้วกัน ผมอยากให้น้องเขาวะ มัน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 แบบ แต่ถ้าคลิปหน้าไม่ไม่งอแงนะ ไม่ได้ก็ไม่ต้องงอแงนะ ถ้าสมมติว่ากิจกรรมมันหมดประมาณ สามพัน เพชรอย่างเงี้ย เออ มันจะมีท่าใหม่เข้ามา เหมาตู้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนกดไลค์แค่สามร้อย อ่า อ่า ร้อยไลค์อย่างเงี้ย มันเพชรไม่ถึงก็อย่ามาโทษผมแล้วกัน ไม่อย่ามาโทษผมนะ ผมย้ำไปหลายรอบแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมเติมเป็นตัวพันเพชรแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าน่าจะได้เลยนะ ผมว่ารอบนี้น่าจะได้ละ ปึ๊บ เรียบร้อย เข้าเลย แต่แจ้งเตือนไม่ขึ้น เดี๋ยวผมไปแก้ไขให้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงทางเราแก้ไขทันทีนะครับ ถ้าเจอบั๊ก ปึ๊บ มาเถอะ อุ้ย มา ตบมือดังไป มาแล้วครับผม เหลือเพชรให้น้องเขาใช้ด้วยนะ เมื่อกี้น้องเขาเหลือประมาณกี่เพชรวะ อุ้ย เหลือเพชรหกร้อยเพชรอะ ได้ดาบด้วย นี่ได้มีด ได้มีด ได้มีด มีดสับหมูนะครับผม แล้วก็จะเป็นท่าทางนะครับ นี่ อย่างเท่ อ่า ผมแคปเรียงวะ โอเค เราแคปละ แล้วก็หมัดใหม่ของเรา หมัดไสยเวท โอ้โห อย่างเอา โอ้ เอฟเฟกต์อลังการชิบหาย ดูดิ แล้วเท่ขนาดไหนอะ ผมแคปรูปนะ โอ้โห ตึงเกิน สวมใส่เลย สวมใส่เลย เราสวมใส่เลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า โอ้โห ผมว่าแม่งเท่กว่าหมัดไซตามะ เอ้า ดูท่าทางก่อน เราไปดูท่าทางกันก่อนนะครับ เราได้ท่าทางใหม่มาเราก็ใส่ แล้วก็หมัดใหม่เหรอ หมัดใหม่ หมัดใหม่ อาวุธ โอเค เราก็ใส่หมัดไปนะครับ ประมาณนี้ ไง เท่ไหมทุกคน แล้วดูท่าใหม่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ แค่ผมขอยอดไลค์เท่านั้นเองนะครับ ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจที่จะเติมเกมนะครับ อาจจะไม่ใช่ร้านที่ถูกที่สุด แต่ถ้าใครสบายใจที่เติมกับผม ใครที่อยากอุดหนุนผม ใครที่อยากสนับสนุนผม ก็ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วก็ยังได้สิ่งตอบแทนจากผมก็คือการเปิดกล่องฟรีด้วยนะครับ อย่าลืมดูคลิปผมให้จบในคลิปทุกในทุกทุยในคลิปทุกคลิปที่ผมอัดลงด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็จะอัดคลิปลงแล้วก็แจกโค้ดในคลิปเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในวันนี้เราก็ได้แจกน้องก้านตองไปเรียบร้อย ชื่อน้องก้านตองเนาะโอเคอ่านี่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กด Subscribe มาใกล้จะหมื่น sub แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ทำตามกติกาที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับใครที่เคยเคยผมเคยปั้น ไอ ดี ให้แล้วนะครับ ก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะครับผมผมจะทักไปเองนะครับ แล้วก็ Facebook ผมลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย